ก็เป็นเลขเจ็ดจังซี่แหละ
ครับ
นี่แล้วก็ปักไว้นี่ อ่า อันนี้ก็เทียนมาใส่เทียนโอ้ มันจะน้ำไว้
เพิ่นเป็นร่างทรงบ่หลวงปู่
เป็นดังหลวงปู่สวง เขาอยู่ เขาเป็นยามอยู่เลยปูไปเขาเอาเทเนี่ย เทผุน
เทน้ำออกข้างล่างข้างๆนะ
โอ้โหเป็นเพื่อนนั่งทับมดบ่น
ครับ
แท้ๆแล้วนี่หานี่ จังบ่เห็นในเป็นตำผุน
ครับ
สาธิตสาธิตมอง มดเลย
หมดหลายปูแล้วก็เลี้ยงมดไว้หลายโพด
ครับ
เลี้ยงทั้งไก่เลี้ยงทั้งมด
วันนี้ เพิ่นก็มาหักไอ้เทียนนี่
ครับ
เปาะจังซี่
ครับ
สามเถื่อเปาะจังซี่ เปาะสิ
โยนไปหุ่นอีก
โยนทิ้งเอาอีกสามเถื่อหักสามเถื่อโยนทิ้งสามเถื่อสามเจ็ดเสาต้องดิ่งๆเลยนะ แกให้
อ๋อ
มาอีกเอาอีกหักอีก สามเปาะสามเปาะนี่แหละ สามเปาะสี่โยนทิ้งอีกหักอีก สามเถื่อ
อ๋อที่ว่าร่างทรงหลวงปู่สวงนั่นบ่ครับที่มา
นั่นแหละนั่นแหละ
งวดที่ผ่านมาเนี่ยบ่ครับ
งวดที่ผ่านมาเออ
เพิ่นมาจากใดครับหลวงปู่
เมื่อนั้นบ่ได้นัดกันเลยเพราะมันบ่ได้มาโดนแล้ว
ครับ
สี่ห้าเดือนแล้วมันบ่ได้มา
คนคนนี้บ่ครับบ่ได้มา
อืม บัดนี้ก็เลยหมู่เพิ่นก็มาแต่ปุ่นหมู่เพิ่นก็มาแต่ปุ่นหมู่เพิ่นมาแต่อุทุมพร เขาเคยนัดกันอันนี้กันมันก็มาบ่ได้นัดกันเพิ่นได้มา
ครับ
บัดเพิ่นมามื้อนั้น ขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์มา
มาผู้เดียวพร้อม
มาผู้เดียว
อืม
บัดนี้มาโอ้ยจุแม่น มื้อนั้นอาตมาก็บ่ได้อยู่เด้อาตมาลงไปข้างนอกพอดีนะ มันสั่นก็ได้ทั้งสามตัวที่นั่น
อืม
ดีบ่ดีอาตมาอยู่นำเขาก็บ่ให้อีกแล้วเพราะอาตมาฮู้
แม่นครับ
เออปู่น่ะ
อันนี้อันนี้เพิ่นไม่เห็นในไผเบิ่งครับ
เฮ็ดให้หมู่เพิ่นอุทุมพรแล้วก็โยมทหารอยู่อยู่เดช
เขาก็ถูกกันเขาก็ถูกกันเบิดเลยนี่
นานิเซียน เว้ยสิถือหยัง
เขาก็
ตีไปทั่ว
อ๋อ เขาก็บ่ได้ เขาก็บ่ทันได้รู้
เขาบ่ทันได้ฮู้นะ
ครับ
อืม
พากัน
แล้วแต่ไผสิตีได้เนาะ
แล้วเจ็ดเจ็ดกันนี่จังซี่มันสิเป็นเลขหยังก็เลขเจ็ดตัวนี่
ครับ
อืม
ปักสองแล้วก็ ปักสูงบ่แม่นปักสามปักสองแล้วก็เอามาหักตัวหนึงแล้วก็หักเทียนก็โยนไม่ สามเจ็ดสองทั้งสามตัวเลยนะ
อืม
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 แต่มาบ่เห็น
งวดนี้เพิ่น เพิ่นมาใหม่บ้างงวดนี้
คือสิบ่มาเนาะ ถ้าเบิ่งแต่เขามาเองถึงเวลาเขามาเขาก็มาเองแบบบ่ได้บอกแล้ว
เพิ่นเพิ่นอยู่จะทางไหนครับ คนคนนี้
นี่อยู่ บ้านสันติสุขปะแก้วนะ
อืม
มองเนินสันติสุขนะมองเนินขึ้นปะแก้วขึ้นเนินปะแก้วไปนั่น
ครับ
อ๋อ
บ้านเพิ่นก็ติดถนนลาดยางนั่นแหละ
อ๋อ
ก็เพิ่งเป็นไม่ปีกว่าๆแล้วนี่ เพิ่นเป็นยามอยู่ในสังขะ ยามรถคูโบต้านะ วันนี้นั่งอยู่ในยามเลยปูไปเข้าเลย
อ๋อ
ปูเรื่องหัวเราเลยอีหยังปล่อยไม่หมด <laughs> มีการเสียสละ
แปลกคือกันเนาะ
นี่แหละ
งวดนี้ปูแล้วหักหักให้เบิ่งกับสิว่ามาตัวนี้บ่เจ็ดสาม <laughs> ติดลม
อื
รถติด
ม รถติดลมอยู่ข้างล่าง
มันหูว่ามันติดมันจึงไปขับไปอีก
ครับ
ขอโชว์ด้วยปูเด้อหนึ่งพฤศจิกาสองห้าหกสี่ครับ สาธุ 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 มื้อนี้ครับ ผมสีประเดิม แหกหมาน ก็บ่แม่นว่าประเดิมดอก เพราะว่าเขยอีสานใต้ เพิ่นประเดิมไปแล้ว เดี๋ยวผมสีประเดิมครั้งแรกกันกันครับ ผมกับปูนี่ มักดวง สบสมพงษ์ กับสมพงษ์แหละครับ เดี๋ยวนี่อันนี้คือเทื่อแรกครับ ที่ผมขอ ส่วนตัว ขอโชว์เดอร์ปูเดอร์ขอให้เลขเซียมซี่นี่นี่นี่ ออกมาตรงของวันที่หนึ่งพฤศจิกาสองห้าหกสี่ สาธุ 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 ลงเหรอวะ
ยัง
เอา ตาลายดินี่
ละ
ดังป้องเลยครับ ลงมาสองใหม่ได้แปลกเลย
โอ้ล้นมาสองเลยบ่
ห้า สองเจ็ด
เห็นเลขถูกปะครับ โอ้ เลขเซียมซี่ครับ
ห้าสองเจ็ด
เขย่าเทือเดียวครับ ลงมาสองใหม่ เลขที่ได้คือ ห้า สองเจ็ด ห้าสองเจ็ดครับ
ห้าสองหนึ่ง
อืม เห็นไหม
หรือเลี่ยงทางนี้กับสองเจ็ดห้า
อืม ถ้าว่ากลับกันก็จะเป็นสองเจ็ดห้าครับ สองเจ็ดห้าหรือจะเป็นห้าสองเจ็ดครับ หรือจะเป็นห้าสองหนึ่ง ก็ลองพิจารณามันครับเด้อ สำหรับผมเนาะ ผมนี่เป็นคนที่ คือกติครับ ถึงจะโดนมาสองใหม่ แต่ผมขอเขย่า สองครั้งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง รอบแรกครับได้สองเจ็ดกับห้าครับ หรือห้าสองเจ็ดนี่รอบที่สองครับ เมื่อกี้ได้เลขสามตัวละ
สองเจ็ดห้าเมื่อกี้
อ่ารอบนี้ผมขอเป็นเหล็กรางนะปูเด้อ ปู นี่ ขอเป็นเหล็กรางเด้อตัวใดก็ได้ที่ปูให้อยู่ในนี่เด้อปูเด้อ สาธุสาธุสาธุ โอ้
เอาไหม ลนไหม
เด็กยังไงนี่อยู่ในหำนี่
มันลนมาสามเลยเอาไหมอันนี้ที่
เดี๋ยวมาถ่ายมันเป็นไข่กันได้สิไหม ไอ้ครั้งเท่านี่สี่หาผมนี่คือสองสี่ครับ สองสี่ไอ้ที่ไขว่กันนี่สองหกเดี๋ยวแล้วก็แปด
แปดสองหกไขว้กันอยู่คือแปดสองหกเหรอ
นั่นแหละเลขรางปูให้แล้ว
เออ เหล็กรางของแท้ครับนี่
ปูให้แล้วเรียกเอา
เออบอกคนมาขอเหล็กรางมาสั่นเอาอันนี้ยูเทิร์นเนาะสองสี่นี่
ครับ
นี่
อันนี้ปูให้แล้วครับเรียกเอาเลยครับท่านผู้ชม
อันนี้สองสี่พอได้มาเหล็กตัวไหนเหลือได้ครับเด้อนี่แต่ไขว่กันอยู่นี่คือ
ปู
แปดสองหก
ปูเรามาให้ให้แปลกๆเนาะ
อืม ถามมาเข้ามาตัวใดบ่นี่ เข้ากับมาจุกเลข อืม
ให้เลือกเอาที่ปูให้เลือกเอาบ่นี่เนาะ
เออ มันมันไขว่กันนี้เนาะ
ให้แปลกๆกระดาษเลขถูกมันยังให้แปลกๆเว้ย
เออ
แต่ว่าบ่ทิมสองกับสองกับแปดเนาะ
เอออันนี้สองสี่อันนี้สองหกอันนี้แปด
อืมเมื่อกี้มัน
เมื่อกี้ของพี่แก้วได้เลขอะไร
ห้า
แปดสองสอง
แปดสองสอง
แปดสองสองอันนี้แปดสองหก อันนี้ก็สองสี่อ่ะ
อืม
เดี๋ยวดีจะไปเมืองเดียวกัน อันนี้แนวตั้ง
งวดนี้เนาะ
โอ้หกตัวเลยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยว
ห้าตัว
หาตัว เห็นนะครับเดี๋ยวเราพิจารณามันครับแหละแต่มากมากครับเนาะเป็นเหล็กรางเนาะ มักตัวใดล่ะ
หรือจะเป็นสองสี่กับสองหกเหรอ
บง เออ
แปดนี่เป็นถือว่าเป็นเลข infinity
อืม อ่ะเอาสองตัวนี่ครับมา
อ่า
อืม เห็นบ่แล้ว กล่องเขยอีสานใต้
เห็น
อ่า สองสี่สองหกครับ ลองพิจารณามั้งครับแต่แต่มากมากทุกเลขกันนะครับ อืม
จังซั่นก็เป็นแปดสองสี่แปดสองหก
เนาะเออ
อ่าสิเป็นจังซั่นไป
แปดสองสี่
หรือว่าแปดสองหก
หรือก็แปดสองหกโอเค แค่นี้นะพูเนาะ
ครับ งวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ
เทื่อแรกได้ ห้าสองเจ็ดหรือจะเป็น เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
ครั้งที่สองได้สองสี่แล้วก็แปดแล้วก็สองหก
กับสอง
คือหลายตัวแถมน้องมันเนาะ เดี๋ยวเอาเลยครับเด้อ สาธุสาธุสาธุ